สวัสดีครับ วันนี้วันที่สอง มาหมายเดิมอีกแล้ว มาไล่ซ้ำ แล้วก็มาดูด้วยครับ ไอ้ที่ว่ามันกัดของเราไปสี่ตัว วันนี้มาดูมายามรอบ สามทุ่มสี่สิบ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หมายที่หนึ่งครับ รอบแรกผูกกระดาษไว้ อ่ากลับไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไป ครับ อันที่สอง อ่า มาดูกันครับ โอ้ เข้าอยู่นะครับ เอาอีกแล้วครับ แบบเดิมเลย มีรอยกัด อ่า เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูอันถัดไป หมายที่สามครับ โอ้โห หมานอยู่ครับเข้าแต่ตัวเล็ก อ่า ขอเก็บก่อนครับ เดี๋ยวไปดูอันถัดไป เน้นที่สี่ครับ ตรงไหนนอ อ๋อ นี่ครับ โอ้โห อันที่สี่ยังหมานครับ กลับทำงาน หนึ่ง อ่า เรียบร้อย เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ รอบนี้ลืมเอาลูกลำไยมาด้วยครับ ปกติก็ใส่ลำไยเหมือนเดิม รอบนี้ ไม่ได้เอามาด้วย มายามแต่ลืมเอามา ก็เลยเก็บข้าวโพดเลย อยู่ในป่าข้าวโพดเก่า ก็เลยเอาข้าวโพดใส่ <laughs> เข้าเปล่าไม่รู้ครับ เดี๋ยวตอนเช้ามาดูอีกรอบหนึ่ง อ่า เดี๋ยวไปดูอันถัดไปครับ ดูอันที่ห้ากันครับ อันนี้หมาย <laughs> โดนแต่ตัวเล็กครับ โอ้โห โดนกัดหัวอีกแล้ว อ่าเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ ใส่คาไว้เหมือนกันครับ เหยื่อลำไย อ่า เดี๋ยวผมจะดูเฉพาะอันที่เข้านะครับ เดี๋ยวขอตัดไปเรื่อยๆ ผมใส่อยู่รวมๆกันน่าจะอยู่ประมาณ สิบสี่อัน สิบสามอันนี่แหละ รอบนี้เอามาไม่หมด เพราะว่ามาจนมืดแล้ว ครับ เดี๋ยวดู จะดูอันที่เข้านะครับ ถ้าอันนี้ก็เดี๋ยวมาดูตอนเช้าอีกทีนึง อ่า อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นอันที่เจ็ดนะครับ มีเข้าครับ คู่เลย โอ้โห เข้าทีเดียวพร้อมกันสองตัวครับ ตัวเล็กกับตัวใหญ่ เหยื่อลำไยครับ มดกำลังขึ้นเลย ถ้ามาเช้าก็ โอ้โห ทีเดียวสองตัวเลยครับ อ่า แต่ขอเก็บก่อนนะครับ ไม้ถัดมาครับ ติดกระดาษไว้ เข้าคู่อีกแล้วครับ โอ้โห มันคือหนูอะไร หนูซิง หนูจี๊ด <laughs> มาคู่อีกแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวขอปลดออกก่อนนะครับ หึ ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงกลับลั่น ข้างหลัง อันไหนเนาะ เพิ่งเดินยามเมื่อกี้ครับ เสียงลั่นตามหลังเลย เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ ไม่ใช่ครับยังอยู่เหมือนเดิม นี่ครับอีกอันนึงใช่ไหม โอ้ นี่เลยครับ หมัดมาด นิ่มๆเลย โหมันๆอีกแล้วครับ อ่าเดี๋ยวขอเก็บครับเดินไป ไม่กี่ก้าวเองได้ยินเสียงตามหลังเลย อ่าขอเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปครับ อ่าอยู่นี่ ใกล้ๆกันครับ เรียงกัน อันนี้เป็นไงบ้าง ลั่นอีกแล้วครับ โอ้โห เข้าที่หัวเลยครับ มีรอยอะไรมากัดตลอดเลยครับป่านี้ อ่าขอเก็บก่อนนะครับ ตัวไม่ใหญ่ครับเป็นหนูพุกเล็กไม่ใช่หนูท้องขาวเป็นหนูพุกเล็กหมดเลย แล้วก็มีรอยอะไรมากัดตลอดเลยขนาดมายาม ยังไม่สี่ทุ่มเลย ตลอดเลยครับ อ่าเดี๋ยวขอไปดูอันถัดไป อยู่ใกล้ๆกัน อ่ะใส่ไว้ตรงนี้ อ้าวเห็นแต่เปลือกลำไย นะครับ เปลือก โอ้ อยู่ตรงนี้ <coughs> โอ้โห <coughs> ติดคู่อีกแล้วครับ เหมือนเป็นแม่กับลูกมาด้วยกัน น่าจะใช่นะติดคู่อีกแล้วครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นอันที่แปดหรือที่เก้าเนี่ยแหละครับ อ่าเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ ไม่ได้เอาลำไยติดมานะครับว่า ลืมว่าจะเอามาตอนยาม <laughs> เลยจับข้าวโพดใส่เลย อ่าเดี๋ยวไปดูอันถัดไปครับ มืดด้วยโอ้หายากเลย <laughs> ดูอันเท่าที่เห็นครับเดี๋ยวตอนเช้ามาดูซ้ำ อ่าเดี๋ยวไปดูอันถัดไปครับ หมายนี้น่าจะเป็นอันที่สิบเอ็ดนะครับ แต่ดูรวมๆก็ลืม หาไม่ค่อยเห็นครับ <laughs> อันที่สิบเอ็ดก็ยัง โอ้ เข้าครับ ยัง ยังไม่ตายเลย ยังดิ้นอยู่เลยครับ เดี๋ยวขอจัดการก่อน มีอีกสองหรือสามหมายนี่แหละครับ หาไม่เจอ <laughs> มืดมาก โอ้ มันไม่ได้เดินเป็นแถวเป็นแนวครับ มันใส่กระจาย แต่ถ้าเป็นกลางวันมันจะมองเห็นชัด โอ้ เดี๋ยวลองดูกันครับ ถ้าไม่งั้นก็ต้องมายามเช้าทีเดียว เดี๋ยวขออนุญาตเดินดูกันครับ เดินหาเรื่อยๆครับ อันเก่าที่เสียงลั่น เข้าแล้วครับอีกหนึ่งแต้ม ตรงนี้จะเป็นทาง ตักตรงสามแยกพอดีครับ จะเป็นทางขึ้นไปบนนู้น แล้วก็เป็นทางมาทางนี้ <laughs> เหยื่อลำไยเหมือนเดิมครับ เข้าอีกหนึ่ง อ่า แต่ขอเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูอันถัดไป เดินดูซ้ำไม่ถึง สิบนาทีครับ เดินย้อนกลับมาเข้าอีกหนึ่ง ส่วนมากเป็นไซส์กระดูกอ่อนหมดเลยครับ เป็นไซส์นี้เยอะเลย ตัวยังนิ่มๆอยู่เลยครับ เพิ่งติดเมื่อไม่ถึงสิบนาทีเลย พอดีเดินมาเจออันเก่าเลยมองดู หมานๆครับ หลังจากที่ยามไปทั้งหมดนะครับ เจออยู่ประมาณสิบสองหลัง ผมน่าจะใส่อยู่ประมาณสิบสามหรือสิบสี่นี่แหละ อีกอันนึงรู้สึกว่าจะไม่เจอแต่ก็เดินวนซ้ำดูอันเก่าแล้ว ยังมีอันเก่าเข้า กับเดิม มีอันนึงเข้าอยู่สองตัวหรือสามตัวนี่แหละ หมานมากครับ มันจะมีช่องนึงที่ว่าดักตรงสามแยก เดินกลับมาที่ว่าเสียงลั่นตามหลังแล้วไปเดินดูเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งเข้าอีกตัวหนึ่งครับ สงสัยจะเป็นทางของหนูเลย อ่าสรุปรวมผลงานครับ วันนี้มาดักสิบสามหรือสิบสี่หลังนี่แหละครับ นิยามรอบดึกจะมีหนึ่งอันเข้าสามตัว แล้วก็จะมีอันที่ผมถ่ายไปให้ดู ที่ว่าหนึ่งกลับเข้าสองตัวหนึ่งกลับเข้าสองตัวประมาณสาม กับสามหลังเข้าสองตัวนะครับ เข้าหนึ่งคู่สามหลังเลย สรุปยอดได้สิบสี่ตัวครับสำหรับ คืนนี้มายาม เดี๋ยวรอดูตอนเช้าครับ กับลำไยเหมือนเดิม ลำไยล้วนๆหาแต่วันนี้ลืมเอามาครับอันที่มายามอันไหนที่ว่าเหยื่อไม่อยู่ก็ หาจับข้าวโพดแถวนี้ใส่เข้าไปเลย หาขอบคุณครับเดี๋ยวเราติดตามดูชมตอนเช้าอีกรอบหนึ่ง สวัสดีอากาศตอนเช้ากำลังเย็นสบายเลยครับมายามไม้เดิมรอบที่สอง พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเจ็ดโมงแล้วครับ หมายเดิมอีกแล้วซ้ำรอบสอง เดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนเช้าจะเป็นยังไงเมื่อคืนเรามาหนึ่งรอบแล้ว หมายแรกครับ ผูกกระดาษไว้เลย หมานอีกแล้วครับรอบแรกตอนเช้า อันนี้ที่เมื่อคืน ที่ว่าติดไปแล้วนะครับที่มายามหาลืมเอาลำไยมา เลยจับข้าวโพดใส่แทน <laughs> เดี๋ยวไปดูอันต่อไปครับอันที่สอง ครับ จะวางติดๆกันเลย ห่างกัน สี่ห้า เมตรครับวางเหมือนปูพรมเลยอันนี้ที่สอง โอ้โหหมานอีกแล้วครับ อีกแล้ว อะไรเนี้ยมากัดเนี่ย ขนาดไม่คืนมายามแล้วนะครับอันนี้ก็เช้าอีก <laughs> แต่ขอเก็บก่อนนะครับ อันที่สามครับ ไม่ทำงาน เดี๋ยวเลือกดูอันที่ เข้าเลยนะครับ ว่าจะได้กี่ตัววันนี้ เมื่อกี้ดูอันที่ห้านะครับ อันที่ห้าไม่ลั่น ไม่ทำงาน อันนี้อันที่หกครับ อันที่หกลั่นแต่ ทำงานครับแต่ไม่มี สงสัยจะหลุดหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่า นี่ครับ อันที่เจ็ดอยู่ใกล้ๆ อันที่แปดก็อยู่ใกล้ๆเลยครับ เดี๋ยวไปดูอันที่เจ็ด ทำงานครับติดอีกแล้วหมานๆเลยครับเช้านี้ อ่าไซส์สวยอยู่ครับ ตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กๆ ไปดูอันถัดไปครับ ครับหลังที่เก้า ตรงนี้ที่เมื่อคืนได้สามตัวนะครับ นี่เป็นสามแยก โดนอยู่ครับ โอ้โห <laughs> ตรงนี้จะเป็นสามแยก ทางทะลุไปหมด โอ้โห ดูเข้า ตัวนิดเดียว อันนี้ไม่เอาครับ หาแต่ขอเก็บก่อน ครับ หลังที่สิบก็อยู่ตรงนี้เอง สิบเอ็ดฝั่งนี้ สิบสองอยู่ข้างหน้า น่าจะมีสิบสี่อันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ มาดูซ้ำหลังที่สิบครับ อันนี้ได้ไปเมื่อคืนหนึ่งตัว โอ้โห กลับทำงานครับ อันนี้ที่ใส่ซ้ำ โอ้รอยลาก รอยลากไปถึงนู่นเลย อันนี้ที่เอาข้าวโพดใส่ แต่ น่าจะหลุดนะครับ อันนี้เมื่อคืนได้ไปแล้วหนึ่ง รอยลากเข้าไปทางนู้น น่าจะเป็นทางออกไปทางนู้นเลย หลุดไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวดูอันถัดไปครับ อันนี้ที่สิบเอ็ดครับ <laughs> ผูกไว้ โอ้ทำงานครับ โอ้โห ตัวนิดเดียว ลูก <coughs> เป็นลูกมันนะครับ เป็นลูกหนูพุกเล็ก มาดักตรงนี้ยังไม่เจอหนูท้องขาวเลย อ่า เป็นพุกเล็กนะครับ ลูกมันเลย อ่า เอาออกก่อนนะครับ อันที่สิบสองกับสิบสาม อยู่คู่กันเลยนะครับ อ่ะ อันนี้อยู่คู่กันครับ สีขาวๆ กลับทำงานอีกแล้วครับ แต่ไม่มีตัว หลุดหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ไปดูอันอันต่อไปครับ อันสุดท้าย อ๋อ ดักไว้ตรงทางเดินเลย นี่ ตรงนี้เป็นสามแยก ลั่นครับ <coughs> อันนี้เป็นทางเลย แต่ไม่มีตัว อาจจะเก็บกลับกันครับ มีรอยสีแดงๆอยู่ครับ ต้องมีตัวติด หรือมีอะไรลากออกไป อ่า เดี๋ยวมารวมดูครับได้เท่าไหร่ รวมยอดเมื่อคืนกับวันนี้ครับ เมื่อคืนสิบสี่ เช้าได้สี่ เป็นสิบแปดตัว พอได้ครับ มันมันอยู่เช้านี้ หาก ติดตามชมตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ